ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ หัวข้อวันนี้ฝากเงิน หกแสน บาทนะครับ กับแคมเปญเงินฝาก Up Level นะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยแบบ Step Up แบบขั้นบันได ดอกเบี้ยสูงสุดอยู่ที่ แปดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ฝากเพียงแค่ สิบ เดือนเท่านั้นนะครับ บุคคลธรรมดาไม่หักภาษีไม่เสียภาษีดอกเบี้ยนะที่จ่ายนะครับ เปิดบัญชีได้ตั้งแต่อายุ เจ็ด ปีขึ้นไปขั้นต่ำ ห้าหมื่น บาท เดี๋ยวเราไปดูกันว่าฝาก หกแสน บาทจะได้ดอกเบี้ยรวมแล้วกี่บาทนะครับ เงินฝากนะครับ Up Level อัตราดอกเบี้ยสูงสุดนะครับ แปดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เป็นรูปแบบของ Step Up นะครับ อายุการรับฝากเพียง สิบ เดือนเท่านั้นนะครับ บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนะครับ ดอกเบี้ยเงินฝาก เปิดบัญชีได้ตั้งแต่อายุ เจ็ด ปีขึ้นไปฝากขั้นต่ำ ห้าหมื่น บาทนะครับ ฝากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า มีนาคม หกเจ็ด เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดโดยละเอียดกันนะครับ คุณสมบัติผู้ฝากนะครับ ลูกค้ารายเดิมผู้ฝากโครงการเงินฝาก Step Up สิบ เดือน รหัสโครงการ เก้าหกแปดเก้า ที่ครบกำหนดและเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศนะครับ ก็ฝากได้นะครับ แล้วก็ลูกค้ารายใหม่บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศนะครับ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งโครงการนะครับ อยู่ที่ร้อยละ สองจุดศูนย์ห้า ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำ สองจุดสี่หนึ่ง ต่อปี แบ่งเป็น สาม ช่วงดังต่อไปนี้นะครับ มันเป็นช่วงอัตราดอกเบี้ยนะ ช่วงที่ หนึ่ง ตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน หกเจ็ด นะครับ ร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ต่อปีนะครับ ช่วงที่สอง ตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน หกเจ็ด ถึง สิบห้า พฤศจิกายน หกเจ็ด ร้อยละ หนึ่งจุดหกแปด ต่อปี ช่วงที่สาม ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกเจ็ด ถึง สิบห้า ธันวาคม หกเจ็ด ร้อยละ แปดจุดแปดแปด ต่อปีนะครับ ระยะเวลาการรับฝากเปิดรับฝากตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเจ็ด จนถึง สิบห้า มีนาคม หกเจ็ด หรือเมื่อธนาคารแจ้งปิดการรับฝากนะครับ ระยะเวลาโครงการอยู่ที่ สิบ เดือน ตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ถึง สิบห้า ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ นั่นคือระยะเวลาการรับฝากนั่นเองนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ เราต้องรู้วิธีการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากกันก่อนนะครับ ว่ามีหลักการคำนวณอย่างไรนะครับ มีแบบไหนเราจะได้คำนวณกันได้นะครับ ก่อนอื่นนะวิธีการคำนวณนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเงินฝากเท่าไหร่ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ วิธีการคำนวณเงินฝากคูณอัตราดอกเบี้ย แล้วก็คูณวงเล็บจำนวนวันที่ฝากหาร สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ก็เท่ากับอัตราดอกเบี้ยนั่นเอง ตัวอย่างนะครับ ฝากเงิน สองหมื่น บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ฝากจำนวน หนึ่ง ปีนะครับ วิธีการ สองหมื่น คูณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็คูณวงเล็บนะ หนึ่ง ปีนะครับ เรามาดูว่าปีนี้เท่าไหร่นะครับ สามร้อยหกสิบห้า วันใช่ไหมนะครับ ก็หาร สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ดอกเบี้ยที่คุณจะได้รับคือ หนึ่งร้อย บาทนะครับนี่คืออัตราดอกเบี้ยที่คุณได้รับไปนั่นเองนะครับนี่คือวิธีการนะเพราะฉะนั้นเวลาเราปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับเราก็จะปรับตัวเงินฝากนะครับปรับอัตราดอกเบี้ยแล้วก็จำนวนวันเพราะบางทีเนี่ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยของแต่ละธนาคารเนี่ยในแต่ละช่วงไม่เหมือนกันอย่างเช่นอัตราดอกเบี้ยฝากประจำเก้าเดือนเก้าเดือนเนี่ยมันกี่วันเราก็ต้องไปดูนะครับซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่ากี่วันนะครับเราก็ต้องทราบตารางนี้กันก่อนตารางนี้นะครับมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยแค่เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่ง ทุกสี่ปีมันจะมียี่สิบเก้าวันนอกนั้นจะยี่สิบแปดวันหมดนะครับนะทุกสี่ปีมันจะมียี่สิบเก้าวันวันหนึ่งนะครับเท่ากับสามร้อยหกสิบหกวันนะครับแต่ ปีส่วนใหญ่จะเป็นสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับเนี่ยเราจะรู้จำนวนวันของแต่ละเดือนนะครับเนี่ยแล้วก็มาบวกกันนะครับสมมุติฝากตั้งแต่เดือนเมษาหนึ่งเมษาแล้วก็ไปสิ้นธันวานะครับเราก็ดูว่าหนึ่งเมษาเนี่ย ช่วงเดือนเมษาจำนวนวันเท่าไหร่นะครับถึงธันวาบวกกันเลยนะครับแล้วก็เอาไปเข้าสูตรนั่นเองนะ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝาก Up Level นะครับจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเรามาไล่กันเลยดีกว่านะครับ step มันมีทั้งหมดสาม step ด้วยกัน step แรกนะครับสิบหกกุมภาพันธ์ถึงสิบห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดเงินต้น หกแสน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนวันสองร้อยสิบสามวันดอกเบี้ยรับ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาทหกสิบสองสตางค์ step ที่สอง สิบหกกันยายนถึงสิบห้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะครับดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ จำนวนวันหกสิบเอ็ดวันดอกเบี้ยรับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่บาทหกสิบสตางค์ step ที่สาม step สุดท้ายสิบหกพฤศจิกายนถึงสิบห้าธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับดอกเบี้ย step สุดท้ายคือ แปดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจำนวนวันสามสิบวันดอกเบี้ยที่ได้รับ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทสิบแปดสตางค์รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งแคมเปญ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทสี่สิบสตางค์นั่นเองนะครับ ดอกเบี้ยหักภาษีให้จ่ายสำหรับคนที่ไม่ใช่บุคคลธรรมดานะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทสี่สิบสตางค์หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทสามสิบเอ็ดสตางค์นะครับเหลือ แปดพันหกร้อยหกสิบหกบาท เก้าสตางค์นั่นเองนะครับ เงินต้น หกแสน บวกดอกเบี้ย แปดพันหกร้อยหกสิบหกบาทเก้าสตางค์นะครับเป็น หกแสนแปดพันหกร้อยหกสิบหกบาท เก้าสตางค์รับอัตราดอกเบี้ยไปเลยนะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆนะครับกลับมาพูดคุยกันนะครับในทุกๆวันนะเดี๋ยวจะผลัดเปลี่ยนเอามาพูดคุยแล้วก็เปลี่ยนตัวเลขไปนะครับเพื่อจะได้คำนวณกันได้ง่ายๆนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก นะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวง หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับ จำกัด หนึ่ง บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง หนึ่ง อุปกรณ์ต่อ หนึ่ง ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม สองห้าหกหก นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ย มันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหม ถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามัน มันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลง เรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับ อาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับ ทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์ หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับ แอปพลิเคชันแปลกปลอม แอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอน เพราะนั้น อย่านะ ถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ